สวัสดีครับ หัวข้อนี้นะฮะลองมาดูการใช้ เอ ไอ ที่ชื่อว่า EdCafe นะครับ จริงๆแล้ว เอ ไอ ตัวนี้นะครับจะเป็น เอ ไอ ที่ช่วยคุณครูได้เยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแผนการสอนนะครับการทำแบบฝึกหัดนะฮะรวมไปถึงนะฮะการที่เราจะ Export แบบฝึกหัดออกมา แล้วก็ให้นักเรียนเข้ามาทำนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะประมวลผลนักเรียนได้ด้วยนะครับว่าแต่ละข้อนะฮะนักเรียนคนใดเนี่ยทำได้มากได้น้อยนะฮะคราวนี้ผมอยากจะแนะนำการใช้ EdCafe เบื้องต้นดังนี้เลยนะฮะเพราะเราเข้ามาที่ Google นะฮะพิมพ์คำว่าตัวนี้เลยครับ Ed ครับ Ed นะฮะพิมพ์คำนี้เลยนะครับ นะพิมพ์ EdCafe เข้าไป นะฮะพอพิมพ์เข้าไปปั๊บนะครับก็ให้ทุกท่านนะฮะลงทะเบียนในการลงทะเบียนนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ย กรอกว่าเราเนี่ยคือใครอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วโปรแกรมนี้นะฮะก็เป็นโปรแกรมที่เสียเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเรียนของเรานะครับมีไม่ถึง สี่สิบ คนนะครับเราสามารถใช้เวอร์ชันฟรีได้ และผมมาคิดว่าเวอร์ชันฟรีนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่เพียงพอกับ การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนห้องเรียนหนึ่งนะฮะ คราวนี้ถ้าเราล็อกอินนะฮะ ก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะฮะถ้าผมลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะฮะผมก็มา start นะฮะผมก็ล็อกอินนะฮะผมล็อกอินด้วย Gmail นะฮะผมเข้าไปเลยนะครับ เอาละผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าผมล็อกอินเข้าไปนะครับก็จะโชว์หน้านี้ขึ้นมานะฮะหน้านี้ก็เป็นการอัปเกรดเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นที่เสียเงินนะครับคราวนี้ เราก็อันนี้ผมใช้เวอร์ชันฟรีนะฮะผมจะลองสร้างแผนการสอนนะครับเราสามารถสร้างได้ง่ายๆเลยนะฮะเราอาจจะคลิกมาตรงนี้นะครับ create new นะครับพอคลิกเข้าไปปั๊บนะฮะมันก็จะโชว์หน้าจอนี้ขึ้นมานะฮะ ว่าเราต้องการทำอะไรบ้างนะครับสมมติว่า เราต้องการทำ แผนการสอนนะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ lesson plan นะฮะเราสามารถที่จะให้ระบบนะฮะดึงจากเว็บไซต์มาสร้างแผนการสอนได้นะครับหรือเราอาจจะใช้เวอร์ชันที่เสียเงินนะครับก็เอาไฟล์ที่มีอยู่ทั้งไฟล์เนี่ยเข้าไปประมวลผลนะฮะผมอยากให้ทุกท่านทำแบบเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะฮะเข้ามาที่ Text นะฮะแล้วก็พิมพ์หัวข้อเราเข้าไป สมมติว่าผมจะสอนนักเรียนเรื่อง สสารนะครับวิชาวิทยาศาสตร์นะฮะผมก็วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วิทยาวิทยาศาสตร์นะครับผมใส่เรื่องนะฮะสสาร นะฮะจากนั้นนะครับผมอาจจะบอกว่าเรื่องสสารนี้นะครับ นะฮะเป็น ใส่ option เข้าไปนะฮะระบุรายละเอียดนะฮะสสารระดับนะฮะประถมศึกษา นะสสารระดับประถมศึกษานะครับแล้วผมก็บอกว่าอันนี้นะครับเป็นรูปแบบการเรียนการสอนประถมศึกษาแล้วกันนะฮะ เราสามารถใส่ option ระบุรายละเอียดไปได้นะฮะจากนั้นนะครับตรงนี้คือเลือกเลือกภาษานะฮะว่า output ที่ได้ต้องการเป็นภาษาอะไรผมเลือกภาษาไทยนะครับจากนั้นนะครับลองให้ gen ออกมานะฮะเราสามารถให้ gen ออกมาได้นะครับ ดูนะฮะระบบก็จะบอกว่า สสารรอบตัวเรานะครับเรียนรู้เรื่องสสารและคุณสมบัติต่างๆนะฮะก็จะมีคำศัพท์ที่ควรจะรู้ออกมานะฮะ แล้วก็จะมี ว่าเราควรจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ รวมไปถึงแบบฝึกหัดท้ายบท นะฮะก็จะบอกว่าควรจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ระบบ gen ขึ้นมานะฮะอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองให้ทำในวิชาที่ตัวเองสนใจนะฮะก็จะมีคำศัพท์นะครับ แล้วก็จะมี assignment นะครับว่าควรจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วก็มี homework นะฮะอย่างเช่น homework นี่นะครับให้นักเรียนหาสิ่งของในบ้านที่เป็นของแข็งของเหลวแก๊สนะฮะพร้อมบอกสถานะเหตุผลสั้นๆ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแผนการสอนนะครับ เราสามารถที่จะเซฟไปได้นะฮะผมเซฟผมตั้งชื่อว่าวิทยาศาสตร์ นะฮะวิทยาศาสตร์เรื่องนะฮะสสาร โอเคนะฮะแล้วผมก็เซฟไว้นะฮะพอเซฟไว้แล้วนะครับ ระบบเนี่ยก็จะอยู่ใน library ของเรา นะฮะแล้วเข้ามาใน library ของเราสสารอยู่ตรงนี้นะฮะคราวนี้ผมจะระบุให้ชัดเจนลงไปอีกนะฮะผมก็เนี่ยฮะ lesson plan เหมือนเดิมนะฮะ นะเลือกวิทยาศาสตร์ นะฮะเรื่องสสาร ใช้เหมือนเดิมนะฮะแล้วผมก็บอกว่าสอนวิชา วิทยาศาสตร์ ระดับประถม เรื่อง สสาร นะฮะผมระบุเวลาด้วยนะฮะเป็นเวลา สี่ชั่วโมง นะดูนะฮะว่าเวลาสี่ชั่วโมงเราควรจะสอนยังไงบ้างนะครับผมอาจจะบอกว่าอันนี้นะครับประถมศึกษา นะเลือกภาษาไทยเหมือนเดิมนะฮะ ตอนตัวอย่างที่ผ่านมานะครับผมไม่ได้ระบุชั่วโมงนะฮะตอนนี้ผมให้ระบุชั่วโมงว่าจะสอนสี่ชั่วโมงเนี่ยคุณจะต้องมีแผนการยังไงนะฮะผมก็ให้ระบบสร้างขึ้นมา ลองดูนะฮะ นี่ระบบก็บอกว่าสสารระดับประถมศึกษาสี่ชั่วโมงนะฮะก็จะมีคำศัพท์มาเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะจากนั้นเนี่ยก็จะแนะนำเราว่าระยะเวลาในการสอนนะฮะชั่วโมงแรกเนี่ยคุณจะต้องสอนยังไงบ้าง เห็นว่าชั่วโมงแรกนะครับสิบนาทีแรกนะฮะครูถามนักเรียนว่าสิ่งของรอบตัวเรามีอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะฮะเนี่ยก็จะมีแผนการสอนออกมานะเป็นเวลาต่างๆว่าชั่วโมงที่หนึ่งชั่วโมงที่สองชั่วโมงที่สามควรจะเป็นยังไงอันนี้ก็มีความละเอียดมากขึ้นนะฮะเราจะเห็นว่า generative เอ ไอ นะครับเราระบุรายละเอียดอะไรไปนะฮะระบุสิ่งที่เราต้องการออกไปตรงๆนะฮะระบบก็จะเจนสิ่งนั้นออกมานะฮะอันนี้ก็ออกมาเต็มเลยนะฮะ ก็จะมี homework ออกมาเช่นกันนะครับผมก็เซฟไปเหมือนเดิมนะฮะ ผมเซฟว่าวิทยาศาสตร์ เรื่องสสาร นะฮะสี่ชั่วโมง นะฮะเซฟไปในระบบนะฮะ ตอนนี้นะครับในระบบของผมเนี่ยก็จะมี อยู่สองเรื่องแล้วนะฮะคราวนี้ดูนะครับว่าถ้าเราเข้าไปเช็คนะฮะเราจะลองเช็คว่าเนี่ยเอาเรื่องนี้นะฮะที่เราสร้างไว้แล้วนะฮะเราสามารถที่จะ export ออกมาได้นะครับแต่การ export นี้นะฮะอาจจะต้องเป็นเวอร์ชันที่เสียเงินนะครับแต่ถ้าเราใช้เวอร์ชันฟรีเนี่ยเราก็สามารถที่จะ copy ได้ฮะ copy ไปใช้งานนะฮะหรือเราอยากจะ edit ก็สามารถ edit ได้ นะฮะ edit เข้าไปแก้ได้นะฮะหรือเป็นแบบนี้นะครับลองแชร์ออกไปนะฮะจะแชร์ออกไปทางไหนครับทาง Facebook นะฮะหรือแชร์ออกมาเป็น คิว อาร์ code นะฮะให้มาดูว่า สิ่งที่เราสร้างขึ้นเนี่ยนะเป็นยังไงก็แชร์ออกไปก็สามารถทำได้นะครับและนี่ก็คือตัวอย่างการ สร้างแผนการสอนง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วมันสามารถทำอะไรได้เยอะนะฮะ ถ้าเราเข้ามาที่ Create ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำสไลด์นะฮะทำสิ่งต่างได้มากมายเลย คราวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ คือทำแบบฝึกหัดนะผมลองมาเลือกแบบฝึกหัดตรงนี้นะฮะคลิกตัวนี้นะครับนะผมก็ทำเหมือนเดิมนะฮะสมมติว่าผมสอนอะไรครับ สอนเหมือนเดิมนะฮะ เรื่องสสารนะวิทยาศาสตร์ เรื่องสสาร นะฮะแล้วเลือกได้ว่าคำถามมันจะเป็นแบบไหนครับ ตอบสั้นๆนะครับ หรือแบบตัวเลือกนะฮะต้องการกี่ข้อครับ ต้องการ ยี่สิบ ข้อ นะผมก็บอกว่า วิทยาศาสตร์ นะใส่รายละเอียดลงไปนะฮะ เรื่อง สสาร ระดับ ประถมศึกษา นะผมระบุด้วยนะฮะตอนต้นนะฮะ นะเราบอกว่าประถมศึกษา นะฮะ จากนั้นเราให้ระบบเจนขึ้นมานะฮะ ระบบก็จะสร้างข้อสอบขึ้นมานะฮะเนี่ยข้อแรกมาแล้วนะฮะสสารคืออะไรนะฮะ สสารมีสถานะหลักๆอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเจนขึ้นมา ยี่สิบ ข้อนะฮะ เราดูนะฮะแต่ว่าก่อนเอาไปใช้งานแล้วก็ตรวจก่อนนะฮะก็สามารถที่จะช่วยเราระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องจริงแล้วมีผิดนะฮะผมลองใช้วิชาสังคมนะฮะวิชาสังคมเนี่ยก็มีผิดบ้างนะเช่นในการบอกว่าจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะฮะแต่ละจังหวัดมีอำเภออะไรบางทีก็มีผิดนะฮะงั้นเนี่ยถ้าเราเป็นครูเราก็ต้องไปแก้นะฮะ นี่จะเห็นว่า ยี่สิบ ข้อนะฮะก็สร้างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสสารมีสถานะหลักๆคืออะไรนะฮะ นะจากนั้นนะครับพอได้แบบนี้แล้วเราก็เซฟนะฮะผมก็เซฟว่าแบบฝึกหัด เรื่องสสารนะครับเซฟเก็บไว้นะฮะ หน้านี้นะฮะเราก็จะได้ แบบชุดแบบฝึกหัดออกมาแล้วนะฮะพอได้แบบนี้ออกมาแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะแก้ได้เช่นกันนะฮะมาที่ edit นะครับหรือ ถ้าเราจะให้นักเรียนเอาไปใช้นะฮะเราจะ copy แบบนี้ไปนะฮะ export ออกมานะฮะ copy ไปใช้นะครับหรือกดตรงนี้ครับ assign ถ้ากด assign ปั๊บก็จะขึ้น คิว อาร์ code มานะฮะ นะเราสามารถที่จะเอามือถือนะครับมาถ่าย คิว อาร์ code นี้แล้วก็ทำได้เลย หรือแชร์ไปทางตัวนี้ก็ได้ฮะแชร์เป็น Google Classroom ก็ได้นะครับนะนี่ก็คือว่าเราก็ให้เด็กทำได้แต่ในเวอร์ชันที่ใช้ฟรีเนี่ยครับเด็กที่ใช้ได้เนี่ยไม่เกิน สี่สิบ คนนะฮะลองดูนะครับแต่พอเด็กทำมาแล้วครับเราก็มากด response ตรงนี้นะฮะ นะ response นี้ก็จะบอกว่าแต่ละข้อนะครับ มีเด็กทำถูกทำผิดยังไงนะแต่ตอนนี้นะครับผมเพิ่งเจนขึ้นมายังไม่ได้ทดสอบนะฮะนี่ก็เป็น อยากให้ทุกท่านลองไปทดสอบดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่เราใช้ เอ ไอ มาช่วยในการสร้างแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ สร้างแผนการสอนนะฮะสามารถใช้ได้ทุกวิชานะลองใช้กันดูแล้วกันนะครับขอบคุณครับ